สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ คลิปนี้นะครับ ระบบน้ำอัตโนมัติตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผมใช้ระบบอะไรในการเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น solenoid valve เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่แผงเนี่ยลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ poly 330 วัตต์ตอนนั้นลูกค้าไว้บนหลังคานู้นครับผมเนี่ยหลังคานู้นนะแล้วก็ทำให้ย้ายลงมานะครับ เพราะว่าจะรื้อบ้านนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วเรา ทำการทดสอบแล้วแหละนะครับ แต่ว่างานก็เสร็จช่วงเย็นนะครับ เนื่องจากเราต้องเข้ามาอีกแล้วมันมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวไหนเพิ่มเติมมีในส่วนของ ที่เดิมใช่ไหมดอนของลูกค้าเก่า
ใช่
ลูกค้าตัวเก่าที่มัน เรารันดูแล้วน้ำมันรั่วเพราะมันอยู่ใต้ดินนะฮะอันนั้นค่อยแก้ไขให้เพิ่มเติมปะให้ได้อีกที
อือฮึ ที่สำคัญคือหัวสปริงเกอร์คือตันเกือบทุกตัวเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็วิธีตันนะทำไง เอา
ก็อาจจะเป็นเข็มนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนหัวไปเลยเพราะว่ามันราคาไม่กี่บาทหัวมันนะครับก็
จริงเข็มนะจิ้มได้ ใช่ เพราะว่าหัวลูกค้าเก่าก็มีอยู่ใช่ครับระบบหน่อยนอน
ใช่ อ่ะระบบวันนี้ก็เสร็จเกือบ ยังไม่ 100% เพราะว่ามันมีในส่วนของเพิ่มเติมของลูกค้าที่จะเพิ่มหัวสปริงเกอร์เข้ามา
ใช่เพิ่มหัวใน
อ่าฮะ
โซนเก่า
ใช่ส่วนระบบนี้ก็คือแบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเนี่ยก็ข้างในนะครับก็จะมีตัว
ตัวใหม่ก็เสร็จแล้ว
timer หลักๆนะครับก็คือระบบนี้เป็นควบเขาเรียกว่าตั้งเวลานะครับก็คือมันก็จะ run ทำงานอัตโนมัติโดย คนดูแลสวนก็ไม่ต้องในเรื่องของมาเปิดปิดนะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเปิดเอาไว้แล้วก็ลืมปิดนะครับก็มีเหมือนกันอันนี้ตามประสบการณ์เลยนะครับผมชอบลืมนะครับอันนี้คือมาจัดการให้นะครับอัตโนมัติให้นะครับ นี่
มี timer ปิดไว้ชัดเจนนะครับ
ข้างใน
หอยโข่งนะครับ submerse วาล์ว1วาล์ว2นะครับวาล์วเราก็เรียกเรียงอย่างนี้เลย1 2 3 4แบ่งโซนอย่างนี้เลย
อือฮึ
นะฮะ ข้างนอกก็จะเป็นตัว submerse นะครับ อันนี้การทำงานก็คือเรารดน้ำต้นไม้ให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้
ใช่
submerse เติมลงสระอัตโนมัติเลย
เติมลงสระอือฮึ
จะ loop ก็จะเป็นอย่างนี้นะสามารถเปลี่ยนเวลารดได้หน้าฝนก็มาปิดระบบได้นะเพราะหน้าฝนไม่ต้องรดอยู่แล้วในช่วง
ครับ ใช่ ไม่จำเป็นนะครับ
ใช่ใช่ ก็เรียบร้อยแล้ว
มาดูข้างนอกกันนะครับตัวนี้ก็ทำการเดินตัวสปริงเกอร์มินินะครับให้ลูกค้าเป็นจุดเป็นจุดไว้ซึ่งลูกค้าจะปลูกหมากเนาะแล้วก็คือความห่างก็ลูกค้าต้องการอยู่ที่ประมาณ2 เมตร
ตอนนี้เบี้ยวแล้วนะ
เบี้ยวก็คือ
มีสัตว์เลี้ยงเข้ามา
มีสัตว์เลี้ยงที่คือบริเวณเนี้ยเขาไม่ได้ผูกสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือเขาจะปล่อยให้กินหญ้าตามทุ่งนะครับมันก็เข้ามาเพราะว่าบริเวณนี้มันมีหญ้าเขียวนะครับก็มาเตะมาอะไรอันนี้ก็ทางเจ้าของหรือว่าคนดูแลสวนก็ต้องจัดการเองนะครับเพราะว่าพวกเราก็ไม่สามารถที่จะดู
ใช่ดูแลได้ในส่วนนี้ก็คือคนดูแลสวนต้องดูแลเรื่องสายเรื่องอะไรเองถ้า
ได้นะครับ อือฮึ
มีบางจุดตรงไหนขาดก็สามารถต่อเองนะตรงนี้ต้องทำได้นะครับ
ใช่ อืม
ในส่วนของระบบน้ำ
ก็คือต้องมีทักษะนิดนึงแหละหรือว่าความเขาเรียกความขยันในเรื่องของการจัดการอะไรต่างๆเพราะระบบน้ำเราตั้งเวลาตั้งอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วก็แค่ดูแลแล้วก็บำรุงพวกต้นไม้ให้มัน มีสารอาหารอะไรต่างๆนะครับเจริญเติบโต นะครับ
อันนี้เมนย่อยเป็น32มิลเนาะ
ครับ32มิลแล้วก็ไมโครขึ้นมาหาตัวหัวสปริงเกอร์นะครับวันนี้เรา ใช้หัวสปริงเกอร์เป็น
หลากหลายเลย
หลากหลายนะครับแต่หลักๆก็จะมี180นะครับกับ360นะครับ180ก็คือจะไปแค่ทางเดียว360ก็ทั้งหมดนะครับ360อาจจะในเรื่องของมันเปลืองน้ำนะครับเพราะว่าเราให้แค่ต้นเดียว
ใช่
นะเพราะว่าถ้า360ก็เหมาะพวก ปลูกผักอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันปลูกรอบนะครับประมาณนี้
ก็หลักๆการคำนวณง่ายๆเนาะเราเอาการได้น้ำของปั๊มอย่างเช่นปั๊มเรา 1.5 แรงได้น้ำ 21,000 ลิตรแต่ว่าเวลาเราคำนวณก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแล้วเอามาหารหัวได้อย่างเช่นตัวนี้ให้น้ำสูงสุด120 ลิตรเนาะ
ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงนะครับเราก็เอามาหารแล้วก็จะได้รู้ว่าคร่าวๆแล้ว1รอบเนี่ยมันได้กี่หัวอันนี้โซนนี้ก็ร้อยกว่าหัวเนาะ
ก็คือเราควรคำนวณให้กำลังของปั๊มให้เหลือบ้างนะครับไม่ใช่ว่า 21,000 เราก็เอาหัวสปริงเกอร์มาให้เป๊ะกับ 21,000 หรือเกินอะไรพวกนี้นะครับเราควรให้มันเหลือบ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งคือโซล่าเซลล์อาจแดดอาจจะไม่สม่ำเสมอนะ
ฮะ
นะครับ มันไม่เหมือนไฟบ้านมันจะได้สม่ำเสมอตลอด
แล้วก็ระบบแบบเนี้ยมันไม่เหมาะแก่การที่ให้น้ำพืชแต่เช้านะอย่างเช่น7 โมง 8 โมง
ครับ
เพราะว่าปั๊มเนี่ยยังทำงานได้ไม่แรง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ปลูกพืชอย่างเช่นทุเรียนบางคนไปรดตั้งแต่
เช้า
ตี 5:30ก็มีสวนข้างๆอ่ะเขามาเขารดแต่เช้าแบบนั้นต้องแบบ เบนซินสตาร์ทแล้ว
ใช่ประมาณนั้นนะครับหรือว่าไฟบ้านไป
ใช่ไฟบ้านไปถ้าไฟถึงนะถ้าไฟไม่ถึงก็เบนซินสตาร์ทอย่างเดียว ก็ ลองดูครับใครที่กำลังจะทำระบบมันต้นทุนเนี่ยโอ้ของท่อ PE เนี่ย เราใช้เมน50 มิลเนาะ
ครับ
50 มิล100 เมตรก็ 2,000 กว่า 2,000 เกิน 2,000 กลางไปเลย
ก็คือ มันต้นทุนค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูงแล้วราคาขึ้นทุกอย่างนะครับ
ครับจะบอกว่าจะให้แบบระบบมันถูกมัน ก็ยากนะบางคนอาจจะคืออยากจะทำแล้วมองว่ามันเป็นแบบแค่อุปกรณ์การเกษตรหรือเป็นแบบระบบนิดเดียว จริงๆมันแต่ละชุดชุดเนี้ยก็คือ
10 กว่าบาท
10 กว่าบาทแล้วนะครับ10 กว่าบาทแล้ว
100 หัวละ
<laughs> แล้วก็คูณเข้าไป
ใช่อันนี้ไม่ใช่100 หัวนะอันนี้400 กว่าหัวแล้วหัวเดิมอีกนะครับก็ ในส่วนนี้ เฉพาะค่าอุปกรณ์ตัวใหม่ก็ ประมาณเกือบ 30,000 นะครับเกือบ 30,000 โดย กี่ร้อยหัว ตัวใหม่เฉพาะตัวใหม่นะ
เฉพาะตัวใหม่ก็น่าจะ4เกือบ
4 เกือบ400 หัว
ใช่ประมาณนั้น
ครับ
มีฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ด้วยฝั่งนู้นก็เป็นโซนฝั่งนู้นอ่ะ2โซนแล้วก็ฝั่งนี้2โซนครับ มีอยู่4โซนโดยเดิมลูกค้ามีแทงน้ำเป็นน้ำหยดแต่ว่า เมื่อก่อนใช้กับปั๊ม submerse แต่ปั๊ม submerse อ่ะมันไม่เหมาะแก่การเอาไปยิงสปริงเกอร์เอาไปดันสปริงเกอร์มากเท่าไหร่นะคะก่อนหน้านี้ก็ใช้ปั๊มหอยโข่งแล้วก็มีปัญหาไปนะเอามาติดเองก็มีปัญหาก็เลยเรียกใช้บริการทางบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน
อืม
ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมมาช่วยติดปั๊ม submerse นะครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยเดินระบบไม่ได้ช่วยติดหอยโข่งอะไรนะครับตอนนี้ submerse ก็ยังทำงานได้ปกตินะฮะโอเคครับผมวันนี้นะครับงานก็ค่อนข้างหลายวัน เนื่องจากเราหยุดแล้วก็มีงานในส่วนของภาคอื่นด้วย
อืม อืม
นะครับ ลูกค้าก็ขอบคุณที่รอคิวกันนะครับ แล้วก็ทั้งงานติดไฟโซล่าเซลล์นะครับ งานต่อไปงานโซล่าปั๊มน้ำติดต่อดอนวิถีไทยบ้านได้เลยนะครับ
ใช่
หรือใครที่ติดต่อผมมาก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทางดอนวิถีไทยบ้านรับผิดชอบในส่วนโซล่าปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ผมเนี่ยบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนี้
ครับ
off grid แต่หลักๆ แล้วก็จะไปด้วยกันแต่อยู่ที่ว่าตรงนั้นอ่ะคือแม่งานใครเป็นแม่งาน
อือฮึ
ผมเป็น off grid นะฮะตอนนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนไม่ได้รับติดตั้งปั๊มแล้วนะฮะก็ติดต่อได้ที่วิถีไทยบ้านได้เลยนะฮะ
อธิบายนิดนึงว่า Off Grid คือยังไงระบบยัง
ระบบ off grid คือระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอย่างเช่นบ้านสวนโอเคนะติดปั๊มใช่ไหมดอนติดนะครับอยากติด
ไงฮะ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
off grid ด้วยอยากใช้ตู้เย็นพัดลมติดถึงแอร์ก็บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน
ก็เป็น งานของนงนะครับ
ก็จะไป
แต่เราก็ไปช่วยด้วยกันนะครับเพราะว่าเรา
พร้อมๆกัน ทีม
เริ่มมาด้วยกัน
เริ่มมาด้วยกันก็เป็นทีมเดียวกันแต่บางงานก็เป็นงานของส่วนตัวก็มีนะครับดอนก็จะมีงานของโซนกล้องวงจรปิดก็ติดต่อได้นะครับก็
นะฮะ อือฮึ ใช่ ระบบไฟระบบอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อ
ต่อเติมบ้านเนาะต่อเติมบ้านสวน
ใช่ อือฮึ
ห้องครัวเล็กๆน้อยๆห้องน้ำก็ได้นะฮะ
ใช่ นะครับ
ก็คุยกันได้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้ง2ช่องตอนนี้ดอนกำลังจะลงคลิปแล้วนะเมื่อกี้ก็ถ่ายไปเรียบร้อย ผมให้
<laughs> กดดันมากอะ
กดดันมากครับ <laughs> กำลังจะลงคลิปแล้วเราทำมาหากินนะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มทำมาหากินแล้วครับหลังจากที่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใช่ใช่
ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเรื่องตั้งแต่
<laughs>
ขึ้นบ้านตั้งแต่แต่งงาน
ขึ้นบ้านใช่แต่งงาน
นะครับไม่ได้ทำคลิปเลยบางคนอาจจะไม่ทราบ
หลายเดือนนะ 2-3 เดือนแล้วเนาะ
นะครับ อือฮึครับ
โอเคกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย